สวัสดีค่ะ เม msmaear ค่ะ วันนี้นะคะ เมย์ก็จะมาทำวิดีโอ What's in my mailbox นะคะ หรือว่าอะไรอยู่ในกล่องไปรษณีย์ของเมย์นั่นเองนะคะ ไม่ถึงกับว่าเป็นกล่องไปรษณีย์ซะทีเดียว ก็จะเป็นของที่ไม่ว่าจะซื้อเอง หรือมีคนส่งมาให้ หรือจะเป็นการฝากเพื่อนซื้อ เมย์จะเอามาเปิดกันที่นี่ที่แรกพร้อมกับเพื่อนๆเลยทีเดียวก็คือ เมย์จะไม่มีการเห็นก่อนหรือแอบแกะก่อน หรืออาจจะมีบ้าง <laughs> ยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ กล่องแรกอันนี้ต้องบอกว่าใหญ่มากๆนะคะ อันนี้น่าจะมาจาก Supermom Thailand นะคะเอ่อล่าสุดเนี่ยเมย์กับปูเล็กบอสเกิร์หาเอ่อ makeup brush กันแล้วคือแบบว่าก็คุยกันว่าอยากได้ brush ที่มันเป็นแบบว่าถูๆไปบนหน้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในไทยเนี่ยมันยังไม่มีอันไหนที่เขาเอาแบบไซส์ใหญ่มา เมย์ก็เลยแบบว่าเฮ้ยทำยังไงดีอยากได้มากอะไรอย่างเงี้ยแล้วปูเล็กก็บอกว่า เนี่ยรู้หรือเปล่าว่าซุปเปอร์มัมเนี่ยเขากำลังจะเอาเข้ามาอ๋อเอองั้นเดี๋ยวรอซื้อของซุปเปอร์มัมดีกว่า อุปกรณ์ที่เมย์จะใช้คือแบบว่าเล็กจิ๋วมาก เป็นกระเป๋าที่แบบว่าใหญ่มากแต่ว่าเบามากเลยนะ อันนี้เมย์จะเปิดด้านหน้านะคะ เป็นนี้ ชึบ เขาจะมีด้านในด้วย นี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย เขาจะมีสายมาให้ด้วย นี่เป็นสายแบบเหมือนไว้สะพายด้านข้าง แล้วความพิเศษของอันนี้มันคือแบบว่าสามารถแบ่งช่องมันเขาจะมีอย่างนี้มาให้แบ่งช่องเองได้เลยนี่ ทาดามันมีช่องใส่แปรงด้วยเห็นไหม แล้วก็มีที่กั้นอย่างเงี้ยให้มันไม่ไปเลอะเทอะกับเครื่องสำอางที่เราใส่ข้างล่างนะคะ สามารถหิ้วแบบอย่างนี้ได้ แล้วก็แบบมีที่ติดกับสายคล้องตรงนี้ ปริ่มมากอ่ะพูดเลยแล้วคือแบบมันใหญ่มากแล้วก็ ใส่ของได้เยอะแล้วเมย์ก็รู้สึกได้ว่าเมย์จะต้องได้ใช้มันแบบแน่นอนอ่ะคือไม่เสียใจที่ซื้อมาแล้วราคาน่าจะประมาณพันเจ็ด กว่าๆก็เราก็ยังอยู่ที่ซุปเปอร์มัมเหมือนเดิมนะคะก็คือ brush ที่รอคอยมานานแสนนาน นี่ค่ะมันเป็น brush หน้าตาอย่างนี้เป็นอันใหญ่สองอันนะคะแล้วก็อันเล็กหนึ่งอัน นี้ นี่ คือมันแบบนุ่มมากอะ เฮ้ยนุ่มมากอยากให้แบบ อยากให้ลองอะคือนุ่มแบบนุ่มมากอะ น่าฟินไหมฟินมากอะแปรง foundation อันนี้มันราคาประมาณห้าร้อยกว่าบาทมั้งอันใหญ่นะอ่ะเทียบกัน คือแบบหน้าเมย์นี่คือต้องเป็นไซส์นี้แล้วแหละไซส์นี้นี่คือแบบวนแทบตาย <laughs> วนวนนานอะเอออันนี้คือเลิศ อันต่อไปคือเชื่อว่าไม่ใช่แค่เมย์คนเดียวที่ตื่นเต้น เพื่อนๆหลายคนต้องตื่นเต้นไปกับเมย์แน่ๆ เพราะว่า มันมาในถุงม่วงอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นแบบว่าทาง Urban Decay ส่งมา เลย คือตื่นเต้นมากนะว่าแบบ ข้างในมีอะไร แก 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 มันคือ Naked Smoky Urban Decay Naked Smoky ก็มี Naked อันแรกค่ะ Naked หนึ่งมาด้วย มีอะไรอีก Urban Decay Potion Mascara อู้แซ่บอ่ะ ตึงตึงตึง ยี่สิบสี่ เจ็ด Glide On Eye Pencil เป็น Waterproof Eye Pencil ค่ะ อันนี้สีที่เมย์ได้มาเป็นสี Perversion มาน่าจะคู่กับอันนี้แหละ คือพูดเลยว่าอันนี้คือแบบ คืนนี้หลับฝันดีแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆก็คงจะได้เห็นเมย์ create look ให้ดูกัน เดี๋ยวเมย์จะเอามาลงใน INSTAGRam เร็วๆนี้แน่นอน ต่อไปค่ะจะเป็นงานฝากเพื่อนซื้อนะ ก็คือเพื่อนไปเกาหลีก็เลย ฝากซื้อ Etude ซึ่งตอนที่มีอยู่ในไทยไม่เคยซื้อแบบงงมาก เพราะเขาไม่อยู่ก็คิดถึงเขาไงเออ สิ่งที่ฝากซื้อมานะคะ ก็คือสิ่งที่สาวๆตื่นเต้นกันมากทุกคนแตกตื่นทั้งในแบบ Facebook ใน BLOG นู่นนี่นั่น แล้วก็แบบเพื่อนๆบล็อกเกอร์อะไรเงี้ยก็เห็นว่าแบบมี review กันบ้างๆนะ เราก็เลยแบบว่าอดใจไม่ไหวนะคะ Tint My Brow Gel คือเป็นแบบว่า เราทาเข้าไปใช่ไหมแล้วเราก็ลอกออกมาอะไรเงี้ย เออ อันนี้ที่เมย์ซื้อมาก็มีเบอร์หนึ่งกับเบอร์สามนะคะ เบอร์หนึ่งสี brown แล้วก็เบอร์สามสี gray brown เพราะว่าตอนนี้ผมเมย์มันแบบว่า เทาๆ น่าจะไปได้กับสีนี้มากกว่า ยังไงเดี๋ยวไว้มาลองเล่นกันแล้วกันเนาะ อันนี้คือตื่นเต้นมาก อันนี้คือแบบเห็นใน YouTube มั้งวิดีโอแบบเขาสอนใช้อันเนี้ย Etude Play หนึ่งศูนย์หนึ่ง Stick ไฮไลท์กับ contour จริงๆมันมีหลายสีมากเลยนะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าพวกสีแบบสีแก้มสีอะไรเงี้ยเราเฉยๆ แต่เราแบบมนุษย์ที่ต้องการการไฮไลท์และ contour อย่างหนักหน่วง เราก็เลยซื้อเป็นสีเบอร์สิบกับเบอร์สิบเอ็ดมา นี่ มันจะเป็น contour ที่แบบว่าไม่ได้จัดจ้านอะไรมากชุบ คือแบบ งานหน้าเงาอะเนาะเดี๋ยวแบบว่างาน cheekbone ก็คงต้องมาใช้เลยได้ไหม <laughs> อีกหนึ่งสิ่งที่ฝากเพื่อนมาสักพักใหญ่ๆแล้วแล้วคือยังไม่ได้แกะออกมาใช้อะคือแบบว่าแอบแกะออกมาสีนึงตัวนี้ก็จะเอามาให้ดูกันก็คือ ชื่อ เป็น M U A หรือว่า Makeup Academy นะ Velvet Lip Lacquer นะคะ นี่ หกสี ชุบ ฝากเพื่อนซื้อมาจากอังกฤษนะคะก็แท่งละประมาณแท่งละสามปอนด์ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาท มันมันถูกมากมันถูกมากๆแล้วมันก็ ดีแอบแกะใช้ไปหนึ่งอันเพราะว่าอยากรู้ว่า มันมันยังไงมันดีไหมอะไรเงี้ย แล้วก็ชอบมากติดทนดีแล้วก็ matte เป็นแบบ matte finish ที่แบบว่าดีมากนะคะก็ติดอย่างหนึ่งตรงที่กลิ่น เมย์ไม่ชอบลิปสติกที่มันมีกลิ่นแบบว่า fruity อะไรขนาดนั้นแล้วคืออันนี้มันเป็นกลิ่นแบบเหมือนหมากฝรั่งอะกลิ่นเหมือนหมากฝรั่งที่แบบ หมากฝรั่งที่มันออกผลไม้ผลไม้อะเออก็เลยแบบ ไม่ค่อยปลื้มแต่ก็ถ้าข้ามเรื่องกลิ่นไปได้ก็ ทุกอย่างโอเคเมย์น่าจะมาทำสวอชให้ดูกันเร็วๆนี้ ไม่เอ่อไม่แน่ใจว่าจะเป็นทาง YouTube หรือว่าจะเป็นใน BLOG แต่ยังไงก็ติดตามกันได้แล้วกันเนาะโอเคค่ะวันนี้เมย์ก็มีแค่นี้วันหน้าวันหลังเสียทรัพย์หรืออาจจะแบบว่าได้รับของอะไรมาเดี๋ยวจะมาเปิดกันที่นี่แน่นอน What's in my mailbox กับเมอาวันนี้ลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆสามารถติดตามเมย์ได้ทั้ง BLOG YouTube INSTAGRAM ทั้งข้างล่างนี้ได้เลยนะคะอย่าลืมกด thumb up วิดีโอแล้วก็กด subscribe ด้วยนะวันนี้ขอตัวก่อนค่ะบ๊ายบาย